ตอนนี้เราอยู่กับไทยเจอจีนนะฮะ ไทยมาในชุดสีม่วงนะฮะ เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ใครชนะ ยี่สิบเอ็ด แต้มเซตนี้ก่อนได้นะฮะ คว้าแชมป์ไปเลยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามเป็นจีนชุดดำนะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่าใครจะได้ไปฮะเซตนี้
Great start.
ไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟยิงมาลูกนี้ บาสแก้ แล้วก็บาสแก้มาลูกนี้หูออกข้างไปเสียดายมากฮะ ต่อไปฮะโดนจีนตบตบ แล้วก็ยกขึ้นมาลูกนี้ วางครึ่งคอร์ดบาสได้ตบฮะ แล้วก็ยกขึ้นไป ยกขึ้นมาบาสตบอีกทีนึงไม่เหลือเส้นแตกฮะ สวยงามมากฮะ ตอนนี้ฮะ ป้อป้อป้อมาตบ ป้อได้ตบอีกที เป็นทิ้งร่มฮะ ป้อจะตบไหม ป้อตบ แล้วก็บาสมาซ้ำหน้าเน็ต โอ้โห ไม่เหลือฮะ ไปต่อฮะ จีนมาตบมั่ง จีนตบอีก จีนหยอดมาลูกนี้ จีนวางครึ่งคอร์ดบอลปอปอโฉบ โอ้โหโฉบไวมาก แต่บาสติดเน็ตลูกนี้ฮะ โอเคฮะเอ่อเอ่อเอ่อลูกนี้ออกไม่ออกไม่ออกครับ มาแก้ลูกนี้มา มาดวลด้านนี้ โอ้โห โดนจีนซ้ำนะครับ ไม่ไหวฮะ ไปต่อฮะ เอ่อ จีนฮะ จีน จีนเสิร์ฟมาลูกนี้ วางครึ่งคอร์ด วางครึ่งคอร์ดแล้วได้ตบ ไม่เหลือครับ ผู้หญิงจีนรับไม่ได้ฮะ บาสตบแรงมาก บาสจะเสิร์ฟลูกนี้มา บาสเสิร์ฟมาลูกนี้โดนแทงก่อนเลย แล้วก็ล้มไปแล้วครับ จีนล้มไปฮะ โอเคครับ บาสได้มาตบลูกนี้ บาสตบอีกที บาสหยอดมาไหม แล้วก็ แล้วก็ดวลลูกนี้โหจีนพลาดเองฮะ โดนหยอดลูกนี้ติดเน็ตฮะ โอเคครับ ตอนนี้จีนนำอยู่ สิบต่อแปดฮะ ลุ้นมาก ใครจะได้ฮะ โอ้โห บาสเสิร์ฟ turn เสิร์ฟลูกนี้สวยฮะ หายเลยฮะ ตอนนี้มีการเปลี่ยนฝั่งนะ สีม่วงไปฝั่งนู้นแทนนะฮะ เซตสุดท้าย โอเค อ๋อโห ปอป้อสวยมากลูกนี้ครับ เปลี่ยนทางจีนทะเลาะกันเลยฮะ แล้วก็มาลูกนี้ดวลกัน โอ้ จีน จีนขึ้นลูกไปปุ๊บ จีนได้โพสตบแล้ว แล้วก็ เอ่อ ติดเน็ตนะฮะ เสียดายมากฮะ พลาดเยอะนะ แล้วก็ปอป้อเสิร์ฟลูกนี้มาปุ๊บ จีนรับครึ่งคอร์ด วาง วางลูกนี้เหมือนออกข้างไปฮะ โอเคฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้ มา มาดวลกันดวลกันไปดวลกันมา โอ้โห บาสล้มไปแล้วครับ จีนกระชากลูกนี้สวยงามมาก จีนเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้บ้าง จีนเสิร์ฟมาวางปิ้นออกข้างไปรู้สึกกดดันนะ เกมกดดันนะครับ จีนมาถึงได้ตบไหม ได้ตบอีก โอ้โห บาสล้มไปแล้ว แต่บาสวิ่งขึ้นมาซัดลูกนี้ โอ้โห ดวลกันใหม่แข็งแรงมากครับ แล้วบาสมา turn โอ้โห ไม่ได้ครับ รับติดเน็ต ไปกันต่อฮะ จีนเสิร์ฟลูกนี้มา แล้วก็บาสตบเลย ปอป้อ ปอป้อซ้ำสวยงามฮะ ได้แต้มฮะ โอ้โห ตอนนี้สูสีกันมากฮะ ใครจะได้แชมป์ฮะ โอเคครับ ดวลกันลูกนี้ตบติดเน็ตไปแล้วฮะ โอ้โห ตอนนี้ไทยแต้มสุดท้ายจะทำได้ไหมฮะ ไทยตบลูกนี้ไม่เหลือฮะ คุกเข่าได้แชมป์ไปแล้วนะฮะ ยินดีด้วยฮะ คุณบาสปอป้อฮะ ใครอยากชม MaiBALONG ดูแบบสนุกๆได้ที่ใหม่บา